Now we come to ก๋วยเตี๋ยวเรือ ตรงนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ เรือนไทยต้นตำรับ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ อยากจะทาน ก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับนะครับ ต้องมาที่นี่รสชาติ ดั้งเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าประสบการณ์นะครับของ ที่นี่นะครับ เจ้าของร้าน คุณชุติมานะครับ วันนี้เราพามาชมนะครับ พานักท่องเที่ยวมาเป็น2ภาษานะครับ รายการของเรา ร้านเปิดมา กี่ปีแล้วครับผม Is good at your calculation.
แปด 8 ปี
ที่นี่เป็นถ้าเข้ามานะครับ เข้ามาลาซาเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงข้ามเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ แล้วก็ประมาณ 200 เมตรได้ไหมครับ คุณเข็มครับ 200 เมตรนะครับ จากแยกลาซาน แล้วก็เรามีตลาดนัดวันไหนนะครับผม
จันทร์พฤหัสเสาร์ครับ จันทร์พฤหัสเสาร์ครับ
จันทร์พฤหัสเสาร์นะครับผม
ครับครับ
3 วันเริ่มตั้งแต่กี่โมงคุณเข็มครับตลาดนัดที่นี่
บ่าย 3 โมงครับ
บ่าย 3 โมงถึง
นะฮะ ถึง 3 ทุ่ม
3 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ 3 วันนะครับผมก็ถ้ามาจับจ่ายใช้สอยมีของรับประทานอาหารแปลกๆแล้วก็ของใช้นะครับ
ครับครับ
ก็มาที่นี่ได้นะครับผม Enjoy eating something authentic and then taking a very beautiful green scenery like the Thai style the complex, right? Is this shop guaranteed by wong nai? Wong nai, yes. It's certified. It's delicious and clean and healthy. All the materials, ingredients is also well selected. สวัสดีครับคุณยายครับ คุณยายขายดีไหมครับ
ก็เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆนะครับ คุณยายมีความสุขมากๆเลยนะครับ ดูแล้ว ลูกค้ามาคุยทุกวันเลยนะครับ
ได้เจอลูกค้าก็ทำให้เรามีความ
ครับ
สดชื่นนะคะ
ครับ
ถ้าอยู่บ้านคนเดียวก็มันก็ ไม่ได้ทำอะไรก็นั่งนั่งนอนนอนดูโทรทัศน์ตลอด
คุณแม่มีความสุขมากนะครับ ได้เจอผู้คนหลากหลาย แล้วก็ทุกคนก็มาทานแล้วก็มีความสุขกลับไปนะครับคุณแม่ นั้นฝีมือนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ รับประกันได้ว่ามาที่นี่ได้ความแท้นะครับ อร่อยนะครับ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็มาดูนะครับนี่เราก็มีบรรยากาศใกล้เคียงเหมือนกับเรามานั่งเรือนะครับ ก็มีปลาบ่อปลาคราฟนะครับ ตอนนี้ช่วงนี้ลูกค้า ผมมาทุกครั้งไม่ค่อยจะได้ ทานทันทีต้องรอคิวนะครับ แสดงว่า ช่วงนี้ลูกค้าติดมากนะครับ
ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ
ครับ ช่วงนี้โควิดนะครับนะ
อ่า
อาหารที่นี่อร่อยนะครับ ที่นี่ก็มีพวกก๋วยเตี๋ยวเรือต้นตำรับอนุสาวรีย์ชัยนะครับ แล้วก็ มี น้ำ น้ำดื่มนะครับ มีหลายหลายอย่างไทยๆนะฮะลูกเกดชามะนาว วุ้นใบเตย เก๊กฮวยกระเจี๊ยบนะครับ มีทั้งหมด
รากบัวก็มีนะคะ
แล้วก็รากบัวนะครับ ไม่ค่อยจะได้ทานกันเท่าไหร่นะครับข้าวเหนียวมะม่วงวันนี้เราทดลองอร่อยมากครับข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วง หวานจริงๆฮะ
ใช่ค่ะเลือกเองทุกลูกนะคะ
ปกติไม่เคยเป็นน้ำดอกไม้ใช่ไหมครับเนี่ย
น้ำดอกไม้
ไม่เคยทานน้ำดอกไม้หวานขนาดนี้แล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยนุ่มละลายในปากเลยนะครับ แล้วก็รสชาติอร่อย ราคาไม่แพงนะราคาไม่แพง Could you please share ครับ
ข้าว เหนียว ทุเรียนก็อร่อยนะคะข้าวเหนียวทุเรียนถ้าใครชอบทาน
จริงๆตั้งใจจะมาทานจริงๆตั้งใจมาทานข้าวเหนียวทุเรียนนะครับ แต่ว่ามันเลยฤดูหรือเปล่าครับช่วงนี้
ตอนนี้เริ่มมีแล้วค่ะ
Very nice yellow noodle made with eggs, and after the noodle tasted mango and sticky rice. That's one of my favorite Thai desserts, and it was delicious. It was the way I like it. The mango was very ripe, very sweet, very aromatic, and the coconut cream was prepared very nicely. So.
เพราะนี่เป็นบริเวณนะครับ ด้านหน้าโครงการก็มีอาหาร 4 ภาคนะครับ มีทั้งภาคใต้ภาคเหนือ ภาคอีสานนะครับ อาหารอร่อยแล้วก็ที่นั่งรับประทานนะครับ สบายแล้วก็ตรงนี้มีร้านตัดผมนะครับ ร้านเบากระบาลครับ มีร้านอาหารรสดั้งเดิมนะครับ อร่อยมากๆเลย This all authentic taste yeah.